สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ หน้าจืดๆ ซีดๆ เนาะค่ะคุณผู้ชม หน้าคนบ่ถืกเลข หน้าคนบ่ถูกหวย มันก็จะเป็นหน้าจืดๆ ซีดๆ แบบนี้อะค่ะ แป้งบ่ได้ทาค่ะคุณผู้ชม กะนี่ก็ดึกแล้วนะ จะ 4 ทุ่มแล้วค่ะคุณผู้ชม มื้อใดก็นอนดึกทุกมื้อค่ะ เพื่อเฮ็ดแนวทางเนาะค่ะคุณผู้ชม จักทำเพื่ออะไร จินตนาก็งงเจ้าของ แต่ก็บ่งงหรอกค่ะคุณผู้ชม ด้วยความมุ่งหวังเนาะ มันยังไม่สำเร็จค่ะ กะสู้ไปค่ะคุณผู้ชม จินตนามีแนวทางของหนุ่มภูพานกับของแอดจินตนาเองค่ะ เอามาฝากคุณผู้ชมเป็นลาวพัฒนาวันที่ 18 วันศุกร์ค่ะคุณผู้ชม วันที่ 18 วันที่ 18 เป็นวันศุกร์ เดือนตุลาคม 2567 ค่ะ เว้าก็บ่ถืกเนาะ มันอยากนอนค่ะคุณผู้ชม มันเมื่อย มันเพลีย มันก็เลยเป็น <laughs> อาการเว้าบ่ถืกค่ะ คุณผู้ชมเป็นจั่งใดค่ะ 00 ศูนย์คักศูนย์แน่ เป็นตาศูนย์ให้ จินตนาฝันแม่นอยู่เด้อค่ะคุณผู้ชม เอามาให้คุณผู้ชมเบิ่งอันเลขฝันนะคะ ฝันว่ารถพลิกคว่ำ แต่ไม่ใช่รถเราเองค่ะคุณผู้ชม เป็นรถของลูก ลูกที่แบบว่าเป็นลูกฮักนี่แหละค่ะคุณผู้ชม อยู่ดีๆ ก็ได้ไปขี่รถของเขาเนาะค่ะ มาสด้า 2 ว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม พลิกคว่ำว่าซั่น โอ้ย เอาน้ำไปฉีดล้างในรถ มีแต่ขี้ตม คือยังอยู่ทางเหนือล่ะค่ะคุณผู้ชม ขอโทษเด้อค่ะ บ่ได้พาดพิงอันนั้นนี่ เพราะว่าเป็นแบบนั้นเลยแหมค่ะ ในฝันค่ะคุณผู้ชม ถึงคิดนำพระเจ้าโพด ก็เลยฝันมั้ง ทะเบียนรถ 6976 บ่ค่ะ 6976 ค่ะคุณผู้ชม มักแต่ 69 แฮงๆ ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่ามันตรงกับเลขไทยเนาะ รัฐบาลกับไทยออกมื้อเดียวกัน จินตนาเลยเอามาให้คุณผู้ชมเบิ่งว่า ถ้าบ่มาไทยก็ต้องมาลาวล่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ เพราะฝันก่อนหวยไทยออก กับหวยลาวออก ฝันคืนวันอังคารค่ะ ตื่นเช้ามาก็เป็นวันพุธเนาะ เมื่อวานค่ะคุณผู้ชม บัดทีนี้ก็เลยมาออกลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชม มาออกลาวพัฒนา แต่ว่าส่วนเลขไทยออกอยู่ที่ทะเบียนรถตัวเองค่ะ รถมอเตอร์ไซค์ค่ะคุณผู้ชม PCX 9625 เนาะค่ะ ออก 962 อยู่ตรงกลางเลยค่ะคุณผู้ชม อุ้ย ส่วนมากก็ซื้อแต่ 25 แล้วค่ะ 625 65 ก็บ่ซื้อค่ะคุณผู้ชม มันก็ออกไปครบหมดแล้วเนาะ อันนั้นเนาะ นั่นแหละค่ะ จินตนาฝันแม่นอยู่ค่ะ แล้วก็พอมาฝันอันนี้ปุ๊บก็แล้ว พอมันบ่ออกไทยเนาะค่ะ มันก็มาออกลาว โอ้ย เสียดายค่ะคุณผู้ชม นี่ล่ะแนวเฮาคิดบ่ถึงเนาะค่ะ เพราะเราไม่รู้มาก่อน ไม่มีใครรู้มาก่อนค่ะ ว่ามันจะเข้าจะหลุดเนาะ ก็เลยพลาดไปค่ะคุณผู้ชม เอาใหม่ค่ะ ยังมีความฝันอยู่ค่ะ ไปให้ถึงฝั่ง ก็คือความฝันนี่แหละพาเฮาไปได้ ถ้าเฮาบ่ฝันซะเลย บ่หยังซะเลย เฮาเฉยๆ มันก็พาเฮาไปบ่ได้เนาะค่ะคุณผู้ชม งวดนี้หลุด งวดหน้าเอาใหม่ค่ะ มันยังมีงวดหน้าอยู่เสมอเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ สู้ต่อค่ะ จินตนาก็สู้ สู้คักอยู่ค่ะคุณผู้ชม สู้จนไม่หลับไม่นอนก็ได้ค่ะ ฟ้าวลงคลิปเนาะค่ะ รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยลงย่านบ่ทันแหมค่ะคุณผู้ชม จินตนาแสบตา ขอโทษขออภัยค่ะ ก็เลยฟ้าวลงคลิปยามมื้อคืนค่ะ บันทึกคลิปยามมื้อคืน ตอนเช้าจะปล่อยให้คุณผู้ชมเบิ่งว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม นอนพลิกโตหูเมื่อขึ้นไปได้ก็อัดคลิป <laughs> หูเมื่อขึ้นไปได้ก็โหลดคลิปค่ะคุณผู้ชม เป็นปานนั้นเนาะค่ะ ใส่ใจมากตั้งแต่แรกเริ่มต้นมาเลยค่ะคุณผู้ชม จินตนาเฮ็ดหยังจะเป็นคนที่แบบทำจริงจัง ให้มันรู้ไปว่าทำแล้วไม่ดีให้เราเลิกค่ะคุณผู้ชม เป็นลักษณะนั้นค่ะ จินตนาก็เลยใส่ใจคักค่ะ ใส่ใจคักๆค่ะคุณผู้ชม แต่ปานนั้นก็ยังผิดพลาดอยู่ค่ะ คือทางช่องถูกปิดสร้างรายได้ บ่ให้สร้างรายได้ แล้วจะทำเพื่ออะไรล่ะคะคุณผู้ชมเนาะ จินตนาก็ยังลงอยู่คือเก่าค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมฝากเป็นกำลังใจให้นำแน่เด้อค่ะ เดี๋ยวแนวทางเข้าดีปานนี้ บ่ให้เงินเฮาก็อย่าค่ะ ว่าแต่เฮาได้เว้าได้เอาแนวทางแบ่งปันคุณผู้ชมเนาะค่ะ มีน้ำจิตน้ำใจแบ่งให้ขนาดนี้นะคะ บ่ให้เงินเฮาก็อย่า เดี๋ยวเฮาก็ถูกเลขเนาะคุณผู้ชมเนาะ ให้ถูกหวยรวยเบอร์ ให้ถูกรางวัลที่ 1 ให้ถูกอะไรหลายๆอย่างที่มีความสุข ที่มีได้เงินได้ทองมาจากทางอื่น โดยบ่ต้องมาได้จากยูทูบก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ จินตนาก็ทำไป มันได้ทำแล้วได้ประสบการณ์ ได้มาสัมผัสได้รู้ค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะ ลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชม หันมาลาวดีกว่าเนาะค่ะเนาะ มีสายเข้า สายเข้า เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์เพิ่นโทรมาค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ เสียมารยาทจักหน่อย อันตัดสายเพราะว่ากำลังบันทึกคลิปใกล้จะหมดเวลาแล้วค่ะ อาจารย์ยอด เดี๋ยวจักหน่อยค่อยคุยนะคะ ที่โทรเข้ามาสงสัยเราคุยเรื่องเลขอะค่ะคุณผู้ชม โอ้ อาจารย์นอนดึกมากเลยค่ะ ลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชม ของหนุ่มภูพานงวดที่แล้วหลุดไปเนาะค่ะ แต่ก็ไม่หลุดหมดนะคะคุณผู้ชม ยังเข้าตัววิ่งอยู่ค่ะ ตัววิ่งของเพิ่นค่ะคุณผู้ชม เข้า 0 ค่ะ วิ่ง 0 กับ 2 ว่าซั่นค่ะ มันก็เลยมาที่ 0 เนาะค่ะ แต่ว่ามันก็มาเกินไปค่ะคุณผู้ชม 0 มาตั้งว่าสองตัวเนาะค่ะ 079 พะนะวะ เอา 00 ยังบ่พอ 079 อีก เอาค่ะ คุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางดีกว่าค่ะ ฟังจินตนาจ่ม อยากนอนค่ะ คุณผู้ชม ก็เลยจ่มไปค่ะ นั่งถ่าเก็บรถเนาะค่ะ ลูกเอารถมอไซค์ไป บ่ทันได้เข้ามา เดี๋ยวเก็บรถเข้าบ้าน ก็เลยลงแนวทางคุณผู้ชมเบิ่ง เอาไปเบิ่งตัวแนวทางค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ หนุ่มภูพานให้มางวดนี้นะคะ คุณผู้ชม วันที่ 18 ค่ะ เดือน 10 ปี 67 ค่ะ คุณผู้ชม เซียนหนุ่มภูพานให้วิ่ง 6 กับ 8 บนล่างค่ะ 6 และ 8 บนล่าง แล้วก็จับคู่ให้ค่ะ 62 63 64 65 เน้น 62 63 64 ค่ะ 28 38 48 58 ค่ะ คุณผู้ชม เน้น 28 38 48 ค่ะ แล้วก็ 58 เป็นตัวรองค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นบ่ขีดเส้นใต้เน้นให้เนาะ แล้วก็กันนำค่ะ คุณผู้ชม 42 กับ 45 ค่ะ จะมาไหม 42 กับ 45 นะคะ ค่ะ แล้วก็มีงวดที่ผ่านมาค่ะ คุณผู้ชม แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ่งเป็นคู่กันก็ได้ค่ะ คุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้วิ่ง 0 ก็มี 09 คือจินตนาอยู่เด้ล่ะค่ะ นี่ 20 ก็มีคือกันเลยเนี่ยค่ะ แต่มา 0 ตัวเดียวค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่ามันออก 00 เนาะ เอาแคปหน้าจอค่ะ คุณผู้ชม ตามต่อมื้อนี้ค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ คุณผู้ชม ตามต่อวันนี้นะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ นี่จินตนาก็เฮ็ดสองสูตรค่ะ คุณผู้ชม อันนี้เข้าล่างอย่างเดียวค่ะ คุณผู้ชม จินตนาเขียนให้เนี่ยค่ะ เข้าล่างอย่างเดียว โอ้ย อยากนอน เสียงเว้าก็บ่มี บ่มีเสียง เอาค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ค่ะ คุณผู้ชม ของงวดที่ผ่านมาด้วยนะคะ ให้เบิ่งค่ะ คุณผู้ชม อันนี้งวดที่ผ่านมาค่ะ เข้า 9 อย่างเดียว วิ่งรูด 9 เนาะค่ะ บ่มี 79 ค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็อันที่สอง สูตรที่สองก็ไม่มี 9 ค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าอันที่สามนี่คืออันฝันค่ะ คุณผู้ชม จินตนาว่าบ่มาลาวก็นะมาไทยละ เอาลงทั้งสองอย่างค่ะ ไปไทยก็เอาลงไทยนำค่ะ คุณผู้ชม เห็นปะคะ เลขฝันเข้าค่ะ คุณผู้ชม ทะเบียนรถที่ในฝันค่ะ จินตนาเลยเอามาจำแนกแจกจ่ายมาเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ได้จับคู่ให้ เอาจริงๆ ไม่มีสามหรอกค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าถ้าตัดสามออกมันก็จะเหลืออยู่แค่สี่ เนี่ยค่ะ เหลือสามคู่ค่ะ คุณผู้ชม เนี่ยมันจะเหลือแค่นี้หนึ่งค่ะ เนี่ย มันจะเหลือแค่ 69 67 แล้วก็ 97 นะคะ ที่นี่ก็เลยออก 079 ค่ะ คุณผู้ชม ฝันแม่นอยู่ค่ะ บ่รู้ว่าลงคลิปไปแล้ว แล้วมาฝันนำก้นจะว่าจั่งใดเนาะค่ะ คุณผู้ชมก็ซื้อเอาเองเนาะ <laughs> คุณผู้ชมก็สิบ่รู้จักนำ อย่าว่าเห็นแก่ตัวเด้อค่ะ คุณผู้ชม เอาค่ะ งวดนี้ค่ะ จินตนาให้ 5 กับ 7 เป็นตัววิ่งค่ะ บนล่างค่ะ เอ้ย ล่างอย่างเดียวค่ะ คุณผู้ชม 5 กับ 7 หนักไปที่ 5 เด้อค่ะ แต่ถ้า 5 ไม่มา มันจะมา 7 ค่ะ คุณผู้ชม จินตนาคิดว่า คาดเดาว่าค่ะ มันน่าจะมา 5 นี่ละ 50 นี่ละ 50 แล้วก็ 78 เนาะ ถ้ามันเป็นไปได้ค่ะ คุณผู้ชม 37 จังซี้นะ จะมีอยู่แค่นี้ค่ะ 78 กับ 37 นี่ละ 47 นี่ เอา 2 ใส่ค่ะ คุณผู้ชม 47 เนี่ย กลัวมันจะไปบนนะคะ เอา 2 ใส่ เพราะว่าเลขธูปน้องเขาจุดได้ทุกงวดค่ะ คุณผู้ชม สามตัวเป๊ะๆ เป๊ะๆ งวดนี้ได้ 247 ค่ะ จินตนาเลยเอามาฝากคุณผู้ชมให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ แคปหน้าจอค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ของจินตนาค่ะ เข้าบ่เข้าบ่มีไผรู้เนาะค่ะ คุณผู้ชมอยากแบ่งปันเนาะ ถ้าเฮ็ดสูตรได้ ลองสูตรนั่นสูตรนี้ก็เอามาฝากคุณผู้ชม มักสูตรใดก็เอาค่ะ คุณผู้ชม มีอีกสูตรหนึ่งอยู่ค่ะ จินตนาเขียนไว้ อันนี้เอาลงไลน์กลุ่มเนาะค่ะ แต่ว่าก็มันจะไปบนนำค่ะ คุณผู้ชม ในชุดนี้ค่ะ คันมักชุดนี้ก็แคปเอาไว้ค่ะ คุณผู้ชม ถ้าบ่มักก็เอาชุดที่จินตนาเฮ็ดเป็นหลักค่ะ อันนี้จินตนาเอาไปลงเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ คุณผู้ชม แคปหน้าจอเลยค่ะ ขอให้โชคดีทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งจินตนา Channel เอาลาวพัฒนามาฝาก ขอให้หมานๆ ทุกคนค่ะ ดูให้ม่วน ดูให้เพลินนะคะ คุณผู้ชม เพลิดเพลินแล้วขอให้หมาน ขอให้ปัง โชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ